ไปครับวันนี้ทริปโลกโลก by SURVEY ครับไปหาอะไรกินชลบุรีกันดีกว่าจะไปไหนเดี๋ยวเราไปตามชมกันนะครับวันนี้สมาชิกมี2คันก่อน ไม่รู้เดี๋ยวไปลุ้นอีกทีว่าจะมีใครตามไปหรือเปล่าครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันครับผม ไปครับแวะเติมน้ำมันกันก่อนครับเดี๋ยวมุ่งหน้าสะพานปลาครับผม ตอนนี้เติมน้ำมันก่อน
เรียบร้อย
นะครับออกจากบ้านกัน6 โมงนะครับนัดกัน5 โมงครึ่ง ป่านนี้ยังไม่ถึงไหนเลย กำลังจะขึ้นทางด่วนดินแดงนะครับ จะจี้ไปไหนนะ
มันก็ต้องหนีดิ แต่ไม่ได้รถผมขับเร็วไม่ได้โดนระบบเตือนอยู่
มาแล้ว ป่านนี้ยังไม่ถึงเลย ดูออย นี่ไปมาเราอยู่กัน3คัน เดี๋ยวไปหาข้าวกินกันนะครับตอนนี้มาแวะเข้าห้องน้ำก่อนเพราะตรงนู้นไม่มีห้องน้ำไปเดี๋ยวไปดูกันมาถึงแล้ว สะพานใหม่ชลบุรีนะครับ มาซะดึกเลย ทุ่มครึ่งแล้วยังไม่ถึงเลย จะมีอะไรให้เรากินหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันมากัน3คันเนาะทีมงาน ว้าวโดนแล้ว
ไม่เห็นเลย
แล้ว ตลาดประมงท่าเรือพลีนะครับ ของกินเยอะมาก ราคาไม่แพงนะของทะเลสดๆขึ้นมาเลย เอาไปดิ กุ้งมีปูมีเค็ม แกเอาอะไรไปเอาปู เอาปูไปก็ได้ เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินกันนะครับ ไปกินกันข้างนอก วันนี้มากันทั้งหมด4คันนะครับ มาปิกนิกกันครับสะพานใหม่ชลบุรี มานั่งกินข้าวกัน แต่สมาชิกผู้หิวโหย
ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะแต่ท้องร้อง
กับค่ะ <laughs> กินกันใหญ่เลย นี่ครับเดี๋ยวหน้ามาโดยไม่ได้บังเอิญ
ไม่ได้นัดกันเลย
<laughs> มาครับกินข้าวกันครับ บรรยากาศยามเย็น ไปครับกลับบ้านถึงเวลาอันสมควรแล้ว วันนี้4คันครับกลับบ้านเมื่อกี้อยู่5คันอยู่กัน5คัน ครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันทริปโลกๆครับผม จะไปที่ไหนติดตามกันได้เลยเราจะประกาศ1ชั่วโมงเท่านั้น ไปกลับบ้านกันครับ